สวัสดีทุกคนกำลังซ้อมบอลกันอยู่เหรอ
Mhm.
ว้าวส่งบอลกันดีมาก ดูเหมือนมีคนต้องการความช่วยเหลือนะคาร์ลนายควรกลับบ้านตอนนี้เลย
Uh-huh.
ลิลลี่นั่นเอง เปิดเทอมวันแรก คุณครูยังไม่มาและเด็กๆก็ซนไปทั่ว ทำไมซนกันจังเลย พวกเขาตื่นเต้นมากเกินไปจนไม่ฟังเลย นั่นไงสาเหตุ พวกเขาดื่มน้ำผลไม้จนหมดเลย ลิลลี่ต้องการความช่วยเหลือของนายตอนนี้เลยคาร์ลรีบหน่อย
Uh-huh. Mhm.
ข่าวดีลิลลี่ ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว ตอนนี้มาทำให้เด็กๆสงบลงหน่อยก่อนที่จะเริ่มเรียน
Hey.
โอ้เยี่ยมเลยเด็กๆฟังนายนะซุปเปอร์ทรัค
Hmm.
แล้วเด็กพวกนั้นล่ะซุปเปอร์ทรัค
Mhm.
ขาดเด็กไปคนหนึ่ง ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรสักอย่าง
Mhm.
ซุปเปอร์รถตำรวจเยี่ยมเลย
Uh-huh.
ใช้ไซเรนเลยเด็กจะได้ยินเสียง
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Oh.
เขาอยู่นั่นเขากำลังไปที่วงล้อหมุน
Oh. Oh.
นายหยุดเขาไม่ได้ ตอนนี้เขาอยู่ที่ชิงช้า เขาแกว่งสูงเกินไป
Oh.
เฮ้ยเขากำลังจะหล่นลงมา เป็นไอเดียที่ดีใช้ ST 3000 เลย
Uh-huh.
เร็ว
Uh-huh.
เขาอยู่ข้างบนนั้น เขาทิ้งตัวลงมาแล้ว
Mm.
นายช่วยเอาไว้ได้อีกแล้วซุปเปอร์รถตำรวจ แบรี่ชงกาแฟสูตรพิเศษให้นายนะและคัพเค้กของโปรดหรือว่านายอยากจะได้น้ำผลไม้แทน ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วเด็กๆกินไปหมดแล้วขอให้อร่อยนะทุกคน
Uh-huh. Mm-hmm.
สวัสดีเบนนายกำลังจะเข้าเมืองหรือเปล่าใช่แล้วไปดูการประดับไฟบนต้นคริสต์มาสนะนายโชคดีจัง มีหิมะขวางทางพวกเด็กๆที่กำลังจะเข้าไปในเมืองเหมือนกัน ได้เวลาเรียกซุปเปอร์ทรัคให้มาช่วยแล้วล่ะพวกเธอคิดเหมือนกันไหม
Wow.
สวัสดีค่ะโหนายได้รับของขวัญจากซานต้านี่นะเบนและเด็กๆต้องการความช่วยเหลือ
Mm-hmm. Huh?
มีหิมะขวางทางเพื่อไปในเมือง
Hmm.
นายพอจะมีวิธีช่วยพวกเขาไหม
Hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Hey, hey. Hey. Uh-huh.
เห็นไหมซุปเปอร์ทรัคพวกเขาเข้าไปในเมืองไม่ได้เพราะหิมะพวกนี้
Oh. Uh-huh. Mm. Mm. Huh?
ฮ่าฮ่าได้เวลาแปลงร่างแล้วล่ะซุปเปอร์ทรัค
<laughs>
รถปราบดินเป็นความคิดที่ยอดไปเลยซุปเปอร์ทรัคทีนี้นายก็สามารถจัดการหิมะได้สบายแล้วสิ
Uh-huh. Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคจัดการหิมะออกจากทางได้แล้ว แต่ก็ยังมีหิมะอยู่กลางทางอยู่ดี พวกเราต้องจัดการให้เรียบร้อยใช่ไหมซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm. Mm-hmm. Ha. Hey. Ha.
ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัคแต่นายน่าจะไปร่วมงานประดับต้นคริสต์มาสด้วยกัน
Oh.
ดูเหมือนทุกคนกำลังรออะไรกันอยู่เลย
Hey.
อ๋อใช่ต้นคริสต์มาสยังไม่สว่างซุปเปอร์ทรัคนายเอาดาวนี้ไปวางได้ไหม เครื่องบินใบพัดงั้นเหรอสุดยอดไปเลยซุปเปอร์ทรัค เอาละ นายวางมันได้เลย นายสุดยอดไปเลยซุปเปอร์ทรัคขอบคุณมากๆเลยนะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ ว้าว นายรีบมากเลยนะครับ โอ้นายเอาขนมไปส่งให้เทศกาลดอกซากุระสายแล้วใช่ไหม ว้าวทริปนี้ดีมาก โอ้โอ้เหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินนะนายควรจะไปได้แล้วคาร์ล แล้วเจอกันนะแครี่ ดูเหมือนว่าเทศกาลจะเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โอ แดดตอนเที่ยงทำให้เกิดไฟไหม้หอคอย เราต้องรีบดับไฟโดยเร็ว เอ้ยระวังด้วยนะเอ็ดนาซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Hashim. Aha.
ซุปเปอร์ทรัคใช้ท่อดับเพลิงเลย
Bada boo.
ว้าวทำงานร่วมกันเป็นทีม
Mhm.
ไฟเกือบจะดับหมดแล้ว
Mhm.
โอ้ไม่นะไฟติดใกล้ๆต้นไม้
Oh? Ah, Papalou.
Ah, Yamanawa.
เป็นความคิดที่ดี
Yeah.
แยกกันทำงาน
Uh-huh.
แบบนั้นล่ะ ทำได้ดีมาก
Ha. He
เยี่ยมเลยไฟดับแล้วทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค
Ho.
โอ้โอ้นั่นอะไร
Oh.
โอ้ไม่เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเราต้องช่วยเอ็ดนา ST 3000จะช่วยเราได้ยังไง
Maneme, Renato, Ichumo.
Uh-huh.
โอ้เป็นไอเดียที่ดีเลย รีบหน่อยใช้เครนเลยซุปเปอร์ทรัค
Ha.
Huh? Balibu. <laughs> Uh-huh. Mm. Huh? Huh? Uh-huh.
เป็นอะไรไหมเอ็ดนา
Mhm. Papalou, papalou.
ยอดไปเลยขอบคุณพระเจ้า
Mhm. Huh?
ดูสิคาวแครี่เอาขนมที่นายทิ้งไว้ที่ร้านมาส่งให้ขอบคุณนะแครี่ ขอบคุณที่ช่วยงานเทศกาลเอาไว้ได้นะคาวมันสวยมากเลย ขอให้สนุกกันนะทุกคนแล้วเจอกันคราวหน้านะ สวัสดีมาซิโมกำลังมีความสุขกับ Black Friday อยู่ใช่ไหม โอ้ไม่ นี่มันบ้ากันไปแล้ว เราต้องการซุปเปอร์ทรัค ฮ่าฮ่าฮ่าอร่อยกันใหญ่เลย คาวมาซิโมต้องการความช่วยเหลือเร็ว
Oh. Uh-huh. Huh? Oh. Hmm. Huh? Huh? Oh.
ซุปเปอร์ทรัค นายต้องหยุดความโกลาหลนี้นะ
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Hmm. Uh-uh. Uh-huh.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Uh-uh. Mm.
โล่งอก นายกลับมาเป็นปกติแล้วนะ มาเล่
Uh-huh.
Hey.
มาเล่ นายถูกสะกดจิตนะ นายจำอะไรได้บ้างไหม
Huh? Hmm. Hmm.
มันคือวัน Black Friday นายก็มีชุดใหม่ๆได้นะ ถูกต้องมาเล่ นี่ของนาย มาซิโมยกมาเล่เพื่อเปลี่ยนล้อให้เขาไม่ได้ ช่วยหน่อยได้ไหมซุปเปอร์ทรัค
Aha.
รถเครนเป็นไอเดียที่ดีนะซุปเปอร์ทรัค ทำได้ดีมากเพื่อนๆ
Uh-huh.
ขอบคุณนะซุปเปอร์ทรัคนายช่วยเอาไว้ได้อีกครั้ง สวัสดีเด็กๆกำลังดูอะไรกัน โอ้ว้าวต้นคริสต์มาสสวยจังเลย ทำได้ดีมากแครี่ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย แขกในงานจะต้องชอบแน่ๆเอาละถึงเวลาแกะของขวัญแล้วซานต้ามอบของขวัญให้แก่เพนนีแล้วเธอกำลังเอามาส่งให้ตอนนี้เลยตื่นเต้นกันไหมเด็กๆสวัสดีเพนนีเธอกำลังเอาของขวัญคริสต์มาสมาส่งให้งานปาร์ตี้ของแครี่ใช่ไหม โอ้ไม่นั่นเสียงอะไรมีปัญหาใช่ไหมระวังนะเพนนี ประตูท้ายเปิดออกมาแล้วโอ้ไม่ กล่องของขวัญเราจะทำไงกันดี คาวเร็วเพนนีกำลังมีปัญหาเธอต้องการความช่วยเหลือจากซุปเปอร์ทรัค ดูนั่นซุปเปอร์ทรัคเพนนีอยู่ตรงนั้นไม่ต้องห่วงนะเพนนีซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้วซุปเปอร์ทรัคเพนนีเอาของขวัญคริสต์มาสมาจากซานต้ามาส่งให้งานเลี้ยงของแครี่แต่มันหล่นลงมาจากประตูท้ายเครื่องบินใช่แล้วมันแย่มากเลยแขกในงานกำลังคาดหวังจะได้รับของขวัญนายจะต้องตามหาของขวัญและเอากลับไปส่งให้ทันเวลาสำหรับงานปาร์ตี้เอาเลยซุปเปอร์ทรัคแปลงร่าง
Huh. Mhm.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคงานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว
Aha. Mhm. Mhm.
นายแน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีที่แปลงร่างเป็นรถดำน่ะ
Huh? Oh. Hey, hey, hey. Maleme, Renato.
ถ้านายว่างั้นนะ
Mhm.
ฉันคิดว่าเป็นรถแข่งน่าจะดีกว่านะ
Ha ha. Mhm. Oh, Yamo.
มีของขวัญตรงนี้ไหม
Mhm. Huh?
โอ้นั่นไง
Oh.
ข้างหลังนาย
Hey, hey, hey.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคเอากล่องมาใส่ท้ายรถแล้วรีบไป
Mhm. Mhm. Ho ho. Mhm.
เราต้องตามหากล่องอื่นๆกันอีก
Mhm. Mhm.
Ha. Ha. Hey hey. Uh-huh. Huh.
เย้
Ha ha.
เหลืออีกแค่กล่องเดียวเท่านั้นซุปเปอร์ทรัคไปหาใน
Mm-hmm.
park กันเถอะ
Mm-hmm. Aha. Yeah.
นายเห็นกล่องสุดท้ายไหมซุปเปอร์ทรัค
Oh no.
แน่ใจนะว่ามองไม่เห็นดูข้างหลังสิ
Oh, huh? Hey hey hey.
มันอยู่บนกิ่งไม้
Aha.
แต่จะเอาลงมายังไงล่ะซุปเปอร์ทรัค
Aha.
ไม่น่าจะได้ผลนะซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh. Huh.
ไม่ มันไม่ได้ผล
Oh.
นายต้องใช้ ST 3000
Huh. Mm-hmm.
เป็นไอเดียที่ดีซุปเปอร์ทรัค ซุปเปอร์ทรัคเลิกเล่นได้แล้ว งานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว เอากล่องของขวัญลงมาแล้วรีบไปกันเถอะ
Mm-hmm.
ทำได้ดีมาก
Oh no. Hey hey.
รีบไปที่งานปาร์ตี้ของแครี่กันเถอะ
Ha.
ไม่ต้องห่วงนะแครี่ซุปเปอร์ทรัคจะมาถึงในไม่ช้า โฮโฮโฮซุปเปอร์ทรัคมาพร้อมกับของขวัญแล้ว ขอให้เป็นปีที่ดีนะ ทุกคนได้รับของขวัญกันหมดเลย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน
Mhm.
กระโดดลงมาได้ดีมากครับ
Huh?
นายควรรีบกลับบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น
Uh-huh. Ha.
แกรี่กำลังขนท่อนไม้เพื่อเอาไปสร้างหอสังเกตการณ์ ดูเหมือนแกรี่จะทำท่อนไม้ตกลงมานะ ถ้าเหนื่อยนายไม่ควรขับรถนะ รถขับผ่านท่อนไม้ไปไม่ได้ คิดว่านายควรจะทำอะไรสักอย่างนะคาร์ล
Hmm. Hmm. Ha. Hey.
Hey, hey. Aha.
นายคิดว่าจะขนย้ายท่อนไม้พวกนี้ออกไปได้งั้นเหรอ เหมือนจะไม่ขยับเลย
Uh-huh. Hmm.
โอ้พวกมันติดกาว
Oh.
มีไอเดียอะไรบ้างไหมซุปเปอร์ทรัค
Hmm. Hmm. Oh. Aha.
แปลงร่างงั้นเหรอเป็นไอเดียที่ดีนะ
Aha. Yeah.
รถปราบดินตอนนี้นายก็สามารถตักไม้ออกไปได้แล้ว เยี่ยมเลย
Hey. Oh.
ซุปเปอร์ทรัค
Huh.
นายต้องเอาไปวางในถังขยะของแกรี่นะ เดี๋ยวก่อนมาเล่นายมีไอเดียเหรอ
Hey. Hello. Oh.
มาเล่อยากจะแสดงความสามารถบ้างใช่ไหม ใช่แล้วเราควรเอาท่อนไม้พวกนี้ไปไว้ที่สวนสาธารณะ แกรี่นายไหวไหม โอ้ไม่นะ ท่อนไม้กลิ้งออกจากถังขยะของแกรี่ เธอเป็นอะไรไหมเด็กน้อย ไม่ต้องห่วงนะซุปเปอร์ทรัคจะเอาเธอออกมาเอง
Oh. Ha.
อย่าขยับนะซุปเปอร์ทรัคจะใช้รังสีของเขา
Aha. Yeah. Aha.
ไม่เป็นไร เรื่องจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวก่อนไม่อยากดูหอสังเกตการณ์ที่เบนกำลังสร้างอยู่เหรอ
Yay! Yeah!
ว้าว ฮ่าฮ่าเราน่าจะรู้นะว่ามาเล่อยากจะโชว์นะ